ตอนนั้นอยู่ไสครับ อยู่ทุ่งกะมังบ่ครับ
อืมอยู่ตรงกับมังขากลับมามาบ่ถึกบัดนี้น่ะ
อ้าว ไปถูกแต่มาบ่ถูก
เออย่างมาบัดใดก็วนอยู่นั่นละวนอยู่นั่น
เป็นหยังจั่งหลงครับ ไปเฮ็ดหยังมื้อนั้นน่ะ
ไปหาปลาหาปลาแล้วก็ได้ปลามาแล้วบัดนี้ก็เลย มาพอแล้วสะดอกเลยย่างกลับนะ ย่างกลับมานำทางมาเรื่อยๆแต่ว่าหากเป็นป่าปิดตาเขาเลยนะแบบลักษณะปิดตาบังตาเขาไว้นะเขาเอิ้น
บ่เห็นหยังเลยติครับ
บ่บ่เห็นหยังเลยเป็นเชื้อเป็นหยังมืดตึ๊บเลย
จากทางปกติธรรมดาน่ะ
ธรรมดามาดีๆแล้วมันต้องเป็นป่าบังหน้าเขาเลย
อ้าว
ต้นไม้ปิดหนทางไว้เลยนะ
โอ้ อันนี้ยามมื้อคืนแม่นบ่ครับน่ะ
ยามมื้อคืนนะ
อ๋อ
ตั้งหลักอยู่สามเที่ยนะถอยตั้งหลักกลับขึ้นว่ามันแม่นบ่เนาะกลับมาใหม่อีกไปก็เป็นคือเก่านะ
โอ้ เว้าง่ายง่ายกลับไปกลับมาอยู่สามเทื่อ
มันเป็น เออสามรอบ
เฮ็ดจั่งใดครับบัดนี้ เฮ็ดจั่งใด
เอาไปมาตัดสินใจบัดนี้นะมีมีดบัดนี้นะ
ครับ
ฟันหมองกันเทียนมันบังปลาอยู่นะ
ครับ
มีดฟันฟันฟันได้บัดเนี่ยจะได้ค่อยลงวะไปเลยบัดนี้นะ
อ้าว สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราสิไปพ้อกับคุณพีระเนาะครับเนาะ อดีตหน่วยอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเว้าเรื่องการหลงทางครับพี่น้องครับ ซึ่งน่าตื่นเต้นส่ำใดเราไปฟังนำกันนะครับเนาะ เออ ตอนเฮ็ดงานอยู่ ตอนนั้นอยู่ไสครับ อยู่ทุ่งกะมังบ่ครับ
อืมอยู่ตรงกับมัง
แบบใดก็กับหมู่มีการท้ากันเกิดขึ้นเดะ
เออท่ากันเกิดขึ้นอยู่ทงกับมังนั่นละ
โอ้ อยู่ทุ่งกะมังเนี่ยนะครับเนาะ
เอออยู่เขาเอิ้นบึงงงซั่น
บึงงง
ไปจังใดก็ไปถึงดอกซั่น
โอ้ ผู้หนึ่งว่าจั่งซั้นติครับ
แบบ
หมู่ติครับ
เออ เออมันเป็นการท้าทายกันนะ
อ๋อ
บัดนี้มันเป็นลักษณะว่าภาษาบึงงงไปจังใดก็ถึงซั่น
ครับครับ
เขาเอิ้นคือที่ผิดป่านะ
โอ้ นี่คือเว้าท้าทายใช่ไหม
เออเว้าท้าทาย
บึงงงนี่อยู่ไกลจากทุ่งกะมังบ่ครับ หรือจั่งใด
ประมาณสิบโล
โอ้ เพิ่น เพิ่นสิไปบึงงงใช่ไหม
เออที่ไปบึงงงเออ
บึงงง ทีนี้ไอ้คนที่สิไปน่ะ ว่าไปจั่งใดก็ไปถูกอีกผู้หนึ่งอะ
เออ
หมู่กันแม่นบ่ครับน่ะหมู่
เออ
หมู่เฮ็ดงานนำกันเนาะ
เออเออไปไหนก็ไปถึงซั่น
ครับ แล้วเป็นจั่งใดครับ พอไปบัดน่ะ
พอไปแล้วก็ไปถึงอยู่แล้วบัดนี้ขากลับมามาบ่ถึกบัดนี้น่ะ
อ้าว ไปถูกแต่มาบ่ถูก
เออย่างมาบัดใดก็วนอยู่นั่นละวนอยู่นั่นเบิดมื้อแล้วรถอ่ะวนไปวนมาจนว่า
เลาเลาไปจักคนครับบัดน่ะ เลา เลาย่างไปกันจักคน
เอ้าเราไปคนเดียวไปคนเดียวหลังจากนั้นว่าเขาว่าคันถ้าไปถือก็ให้เอาของเอาเทียนอย่างวางอยู่ต้นไม้ละมาซั่น
โอ้ หมายความว่าไอ้เลารับปากหมู่ว่าสิไปเอาของมาให้
เออ
อยู่บึงงงได้ไปของอะ
เออเออนั่นแหละ
แล้วเลาบอกว่าสิไปเอาเองผู้เดียวอาสาไปว่าซั้นได้ไป
เออเออที่ไปสายเองไปมานับบ่ถ้วนแล้ว
โอ้ ไปมาแล้วพูดตอนนี้คือลาดตระเวนมาถึงทุ่งกะมังแล้ว
เออ
แต่ว่าสัมภาระต่างๆนี่อยู่บึงงง
อืม เออเอออยู่บึงงง
บ่มีคนไปนำเลาเลยแต่บ่หลายติครับ ของซุมนั้นน่ะ
บ่บ่หลายเป็นของเป็นพวกของใช้พวกโทรศัพท์อย่างที่นะ
โอ้ครับครับครับ
แบบหลงลืมไว้นะ
โอ้ ลืมไว้ โอ้ เลาเลยอาสาสิไปเอา
เออเลยอาสาไปเอาให้
โอ้
อืม
หมู่ก็เอ้า
อืม
ไปก็ไปแม่นบ่
อืม
เราอาสาเรา
มันก็ไกลเติบ มันก็สิบโลมันก็
โอ้บ่ธรรมดาแล้วครับ
อืมก็เออมันก็บ่ธรรมดาแล้ว
ย่างภูย่างเขาย่างในป่าเนาะ
เออ เออ มันสลับซับซ้อนนะ
แถวทุ่งกับมังนี่ก็เป็นป่าดิบป่าดงดิบเพื่อนเนาะตอนนั้น
ดงดิบ ดงดิบป่าทึบคือกันล่ะ
ครับเราเป็นจังไดครับจังรู้ว่าเราหลงมันน่ะเราบ่กลับจากเทื่อสิเฮ็ดจังได
เอ้าเข้าไปแล้วจากกินข้าวเช้าแล้วแม่นบ่จนว่าเที่ยงแล้ว
ไปแล้ว
เอ้ายังบ่มาอีก เอ้า
หมู่ก็เริ่มสงสัยแล้วบัดน่ะ
เออเริ่มสงสัยแล้วคือว่าไปคือตอนเที่ยงกลับมาแม่นบ่
ครับครับ
กลายเป็นบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามมาซะแล้วบัดนี้น่ะ
ยังบ่กลับอีก
บ่กลับอีกบัดนี้น่ะหมู่ก็เอะใจซะแล้วบัดนี้มันเป็นจั่งใดเนาะบัดนี้น่ะสงสัยก็พากันเกณฑ์หมู่เดียวกันพากันนำไปหาพู้น
ตามเราไปนำเราไป
เออนำไปบึงโง้งเลยล่ะ
ไปเห็นเราบ่ครับบัดน่ะ
บ่เห็นอีกบัดนี้น่ะย่างอ้อมหาน่ะเทิงเอิ้นเทิงหยังเอิ้นก็บ่ได้ยินบัดนี้น่ะ
เอ้า เอ้า
แต่เจ้าของผู้หลงนั่นที่ว่าอาสาไปนั่นนั่งอยู่นั่นล่ะเอิ้นควักมืออยู่นั่นเอิ้นเขาบ่ได้ยินนะ
เอื้อนจน
เออ
สุดขีดเสียงรอเสียงไหล
เออ เออเสียงลอยจั่งใดเขากลายไป แล้วก็วนไปวนมาก็อ้อมหาอยู่นั่นล่ะบ่เห็น
เอ้าเฮ็ดจั่งใดครับบัดน่ะเป็นจั่งใดบัดน่ะ
บัด มันก็คิดว่าเจ้าของผิดแล้วแม่นบ่
ครับ
เว้าที่คำหยาบคายบ่ดีนะ
ครับครับ
ก็อ่อนยอมเจ้าที่เจ้าทางไปซั้นแล้วบัดนี้น่ะก็ยกมือท่วมหัวแล้วก็กราบขอโทษขออภัยเว้าบ่ดีไปแล้วนะหลังจากนั้นค่อยแจ้งว่าบัดนี้น่ะแจ้งว่าหมู่เอิ้นบ่ยินเฮ้ยเอิ้นเขาได้ยินบัดนี้น่ะเขาก็ได้ได้ยินเขาก็ได้มาเอ้าคือย่างบ่นี่คือบ่เห็นไปซั้นน่ะ
<laughs> แม่นบ่ครับ
เออมันเป็นแบบนั้นนะ
โอ้นี่ขนาดเจ้าหน้าที่เนาะถ้าไปเว้าบ่ดียังปานนี้ทั่วแม่นพรานป่าหรือคนไปหาอยู่หากินนี่
อืม อืม อืมเขาเอิ้นผิดป่า
บ่ต้องเว้าถึงนะครับนี่คือการผิดป่าเนาะ
อืมผิดป่าผิดภูนะ
ครับครับ ผิดป่าผิดภูเนาะโอ้บ่ควรไปเว้าบ่ดีหรือลบหลู่ดูหมิ่นนะครับเนาะขึ้นป่านั่นเนาะ
เออบ่เออบ่แม่นธรรมดา
ต้องสำรวมคำเว้าเนาะ
อืมสำรวมคำเว้านะ
ครับโอ้นี่เป็นพี่วชิระเราเว้าสู่ฟังนะพี่น้องเนาะประสบการณ์ครับประสบการณ์ชีวิตสมัยเราเฮ็ดงานเป็นเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่าไม้ครับเรื่องภูนี่สัตว์ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับยามไปลาดตระเวนหรือไปนั่นไปนี่
อ้าวมันก็มีเบิดทุกอย่างทุกแนวกันล่ะ
อืม อืม
เป็นกวางเป็นฟานเป็นกระทิงเป็นหมูมันอุดมสมบูรณ์พู้นละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พู้นละ
โอ้แต่เว้าง่ายๆเราเราเป็นเจ้าหน้าที่ขึ้นไปนี่มันก็บ่ย้านเราอยู่แล้วล่ะเราบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ <laughs> ปันรู้บ่ครับปันรู้บ่
เออ เออมันก็มันก็สิรู้จักคือกันล่ะ เออ เออ
เราบ่ได้ไปทำร้ายเนาะเราไปอนุรักษ์เนาะ
อืมเราไปอนุรักษ์มันเหลียวเห็นเรามันก็อยู่ซื่อๆมันบ่ตื่นบ่ย้านพร้อมพู้นล่ะเว้ย
โอ้ ครับ ครับ ครับโอ้
มันก็สิรู้ว่าเราเป็นเจ้าหน้าที่เบิ่งซื่อๆน่ะเหลียวเบิ่งเราซื่อน่ะ
โอ้เห็นเจ้าหน้าที่ผ่านไปก็
อืม
ไปไผไปมัน
เออไปไปไปมันไปซั้นล่ะ
ครับ
บ่เฮ็ดกระทิงมันน่ะ
ครับ
กระทิงบัก ปอกขาขาวหัวขาวบักใหญ่พูนละเป็นตันพูนละ
โอ้ครับ
เออ
เว้าเรื่องกระทิงน่ะติ
เออนอนอยู่ใน โดงในนั้น เห็นเขาไปลุกตึงตั้งขึ้นไป
โอ
แล้วก็
้
หันหน้าเพ้อเวอร์มาหาเขาไปซะนะ เขาก็บ่ตื่นบ่หยังดอกเขาก็ ค่อย หนีไปทางไปทางมันก็ มันก็เลี้ยวไปนะ
ครับ นี่หมายถึงเทิงป่าภูเขียวเรานะครับเนาะ
อืม
ป่าแถวทุ่งกะมังเนาะ
อืม
โอ้ ความอุดมสมบูรณ์นี่ก็คือ ยังดีอยู่ใช่ไหมครับเนาะ
ปกติ
ยังดีอยู่ครับยังดีอยู่
อืมยังยังดีอยู่
ครับ ผมได้ข่าวว่าเจ้าไปหลงอยู่ใต้เขื่อนเด้ครับแม่นบ่ไปหาปลาเด้
เออ แม่นอยู่
<chuckles>
หลงอยู่ใต้เคียนน่ะขนาดเราจำหนทางได้หลงไปเลยน่ะ
เป็นหยังจั่งหลงครับไปเฮ็ดหยังมื้อนั้น
ไปหาปลาหาปลาแล้วก็ได้ปลามาแล้วบัดนี้ก็เลย มาพอเราสะดอกเลยย่างกลับนะ ย่างกลับมานำทางมาเรื่อยๆแต่ว่าหากเป็นป่าปิดตาเขาเลยนะแบบลักษณะปิดตาบังตาเขาไว้นะเขาก็
บ่เห็นหยังเลยติครับ
บ่บ่เห็นอย่างเลยเป็นเชื้อเป็นอย่างมืดตึ๊บเลย
จากทางปกติธรรมดานะ
เออทางปกติธรรมดามาดีๆแล้วมันนั่งเป็นป่าบังหน้าเขาเลย
เอ้า
อืม
เจ้าย่างนำทางมาแล้ว
อืม
ย่างนำทางปกติมา ทางที่คนเที่ยวไปหาปลาหาหยังน่ะบ่ครับ
เออนั่นแหละหนทางมาเสียงห่างเพิ่นน่ะรถอ่ะ
โอ้ แล้วบัดนี้มืดเลยติครับ มืดเลยติหรือจั่งใดมาถึงแล้วเป็นจั่งใด
มันมันมืดมันเป็น ต้นไม้ต้นไหลบังเขาเลยบัง
อ้าวมันบ่ มันบ่ได้มืดแต่ว่าบัง
เออเป็นหนทางแบบต้นไม้ปิดหนทางไว้เลยนะ
โอ้ อันนี้ยามมื้อคืนแม่นบ่ครับเนี่ย
ยามมื้อคืนนะ
โอ้
ตั้งหลักอยู่สามเที่ยนะถอยตั้งหลักกลับขึ้นว่ามันแม่นบ่เนาะกลับมาใหม่อีกไปก็เป็นคือเก่านะ
โอ
อืม้
เว้าง่ายง่ายกลับไปกลับมาอยู่สามเทื่อ
มันเป็น เออสามรอบ
เฮ็ดจั่งใดครับบัดนั้นเฮ็ดจั่งใด
เอาไปมาตัดสินใจบัดนี้นะมีมีดบัดนี้นะ
ครับ
ฟันหมองกันเทียนมันบังปลาอยู่นะ
ครับ
มีดฟันฟันฟันได้บัดเนี่ยจะได้ค่อยลงวะไปเลยบัดนี้นะ
เอ้า
มันเป็นลักษณะแบบนั้นนะ
หลงนี่คือแบบนี้แม่นบ่ ฟันแล้วลงเลยติครับ
เออ
ลงทางนี่ลงเลยบ่
เออ เออลงลงออกเลยมันนี่จะค่อยเหลียวเห็น เสียงห่างเพิ่นนะบัดนี้นะ
โอ
มัน้เป็นลักษณะแบบนั้นนะ
ครับ
เขาตัดสินใจมีดฟันออกเลยนะ
แล้วมื้อนั้นคนไปหลายบ่ครับไปหาปลาน่ะ
โอ้ไปเป็นยี่สิบ
แต่ว่าบ่เห็นไผเลยตอนลงอะ
บ่เห็นบ่เห็นผู้ใดนอกนั้นเพราะเขามีดฟันลงแล้วมันบ่
ครับ
มันฟันปลาฟันอย่างเราวันนี้เขาเหลียวไปเห็นแต่เขาดังไฟอยู่เตียงห่างศพลบเต็มไป
โอ้ นี่คือ
อืมมันเป็นเลี้ยง
มันบังตาแม่นบ่ครับน่ะ
เออเลี้ยงบังตาเอิ้นบังตา
ครับ โอ้ ครับครับ
คือกับ
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนาะ
เออ มันเป็นลักษณะคือกับ หลังภูเขียวคือกันละบังตา บังตาย่างวนออกวนออกวนออก ไปเป็นบักโลสองโลกว่า ขนาดเขาเข้าไปนั้นจากหนทางก็แค่ สองสามวานนะ
ครับ
บัดนี้มันออกก็ได้กลับขึ้นมามันเป็นป้าน้ำบอกเขาก็วนไปเรื่อยวนไปเรื่อยเอาไปมา ไปเป็นกิโลสองกิโลมา
ครับ ครับพี่น้องมื้อนี้เรามาพ้อกับพี่วชิระเนาะครับเนาะ อดีตเราเป็นเจ้าหน้าที่รักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวแม่นบ่ครับ
ครับครับ
เฮ็ดงานอยู่นี่เนาะ
ครับบ่น่าหลงมันหนักหลงนะ
ลงเลย <laughs> โอ้ครับ เรื่องบ่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนาะ
อืม อืม
นี่เกิดขึ้นกับเจ้าหน้าที่อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่านะครับ พี่น้อง ซึ่งเพิ่นลาดตระเวนอยู่ตลอดแม่นบ่ครับ
อืมลาดตระเวนอยู่ตลอด
แล้วมื้อนั้นไปหากินว่าซั่นได้ไป
อืมไปหากิน
เขื่อนปิดน้ำแล้วบัดนี้ปลามันอาจสิตกค้าง เราไปหากินกับชาวบ้านเนาะมื้อนั้นเนาะ
อืม
ไปหาปลาครับ
อืม อืม
เกิดหลงจั่งเว้าให้ฟังนี่แหละเนาะ
อืม
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนาะ เว้าง่ายๆป่านำหมู่นี้นี่
รู้
เที่ยวจนเป็นห้อง
เออรู้รู้จักเบิดทุกตารางนิ้วไหม
<laughs> บ่น่าหลงแม่นบ่ครับบ่น่าหลงเลย
เออบ่ บ่น่าหลงมันหนักหลงนะ
<laughs> โอ้บ่เชื่อต้องเชื่อ เที่ยวหนึ่งว่าจั่งใดก็ไอ้มีคนหลงอีกที่บริเวณนั้นที่ผมได้ข่าวว่าเจ้าพาเพิ่นมาส่งเด้แม่นบ่ครับ
อืมอืม
อีกหมู่ เอ๊ะ เป็นเพิ่นไปเฮ็ดหยังครับ เพิ่นไปเฮ็ดหยัง
เพิ่นพากันไปเก็บเห็ดไปเก็บเห็ดสี่สี่คนไปสี่คนนั่นหาหม่องไปก็บ่มีไปก็ไปพ้อเพิ่นพอดีนะ
บริเวณเดียวกันบ่ครับกับที่เจ้า
เออบริเวณบริเวณเดียวกันน่ะโซนเดียวกันน่ะ
โอ้ แสดงว่าแถวนั้นนี่มันสิมีอันใดอันหนึ่งแปลกๆอยู่บ่ฮะ
เออมีแนวแนวแปลกอยู่น่ะต้องมีแนวแปลกนะ
ครับ
มันเป็นเขาเอิ้นคันเว้านี่ก็เขาเอิ้นค้อนหลงซั่น
คอนหลงเลยครับ
เออค้อนหลงผมหลงนะ
โอ้ พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ผมกับพี่วชิระก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ กับประสบการณ์ การหลงป่าของเรานะครับเนาะ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับพี่ละก็ไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ